กลับมาในช่วงนี้นะครับดูแลกันต่อในช่วงของเปิดโลกชีวโมเลกุลนะครับวันนี้มาพร้อมกับเรื่องราวของโรคของผู้สูงอายุนะครับอีกหนึ่งโรคที่ผู้สูงอายุกลัวก็คือโรคเส้นเลือดหัวใจอุดตันต้องบอกว่าโรคนี้เนี่ยมันรบกวนชีวิตจิตใจการเป็นอยู่ของผู้สูงอายุมากๆนะครับและอาจจะส่งผลถึงขนาดว่าอาจจะทำให้ช็อกกระทันหันได้เราอาจจะเคยเห็นในข่าวนะครับคุณผู้ชมครับว่าออกกำลังกายอยู่อยู่ๆก็ช็อกหมดสติไปเลยน่ากลัวได้ขนาดนั้นนะครับและโรคนี้จะมีความน่ากลัวยิ่งกว่านี้ขนาดไหนรวมไปถึงการเยียวยาในแนวทางของชีวโมเลกุลทำได้อย่างไรไปติดตามชมกันครับ
ครับ
วันนี้ใครที่มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านนะครับต้องตั้งใจดูให้ดีๆเลยนะครับเพราะว่าสำคัญมากๆจริงๆครับต้องบอกเลยว่าเส้นเลือดหัวใจอุดตันกับผู้สูงอายุครับโอ้โหหลายคนฟังแล้วก็เป็นห่วงคนในบ้านโดยเฉพาะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายถามคุณหมอกันดีกว่าครับว่าผู้สูงอายุนะครับมีความเสี่ยงกับโรคนี้มากน้อยอะไรยังไงบ้างครับ
หัวใจก็เป็นอวัยวะหนึ่งก็ต้องมีเส้นเลือดมาเลี้ยงมันเหมือนกัน ถึงหัวใจเนี่ยมันจะเป็นตัวที่บีบเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ แต่มันก็ต้องมีเลือดมาเลี้ยงมัน ซึ่งเส้นเลือดหัวใจเนี่ยที่มาเลี้ยงมันคือเส้นเลือดแดงที่สำคัญเนี่ยเอาเส้นเลือดแดงมาเลี้ยงตัวหัวใจ แล้วเส้นเลือดแดงนี้มันตีบ มันก็ทำให้ขาด
อืม
ขาดออกซิเจนมาเลี้ยงที่ตัวหัวใจ
ครับ
มันก็เอาแล้วมีปัญหาก็เส้นเลือดที่มาเส้นเลือดแดงที่มาเลี้ยงตัวหัวใจเนี่ยมันขาดออกซิเจนใช่ไหมคะคือมันตีบตัน หัวใจก็ขาดออกซิเจนแล้วก็หัวใจก็มีปัญหาก็คือขาดออกซิเจนมาเลี้ยงที่ตัวมันก็เจ็บหน้าอก
ครับ อื
อ่าก็มีอาการร้าวมาคอขึ้นกราม
ม ครับ
ที่ผู้ใหญ่เป็นกันเนี่ยค่ะที่ผู้สูงอายุชอบเป็นกันนั่นก็คือมักจะเป็นที่เส้นเลือดแดงเส้นเลือดแดงหัวใจตีบเนี่ยก็เกิดจากสาเหตุอะไรล่ะ
อืม ครับ
ก็กรรมพันธุ์อันนี้มีส่วนอันดับหนึ่งและก็กรรมพันธุ์เลยแล้วก็ผู้ชายมักเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงแล้วก็จะพบในสูบบุหรี่ดื่มเหล้า
อ่า พฤติกรรมต่างๆการใช้ชีวิต
อ่าเบาหวานเป็นคอเลสเตอรอลสูงความดันโลหิตสูงคือไม่ใส่ใจตัวเองและทำให้มีไขมันไปอุดตันที่หลอดเลือดแดงที่มาเลี้ยงที่หัวใจเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
มันก็ทำให้เส้นเลือดหัวใจนะมันตีบตัน คราวนี้พอ เราวันดีคืนดีไขมันก้อนนั้นมันอุดมันหลุดขึ้นมาไปบล็อกปุ๊บนิดเดียว
อืม
ก็ ช็อกกระทันหันที่แบบอยู่ดีๆทำไมออกกำลังกายอยู่ดีๆคนนี้แข็งแรงดีอยู่ดีทำไมเสียชีวิตกระทันหัน
อืมครับ
อ่ะก็คือเจ็บหน้าอกกระทันหันปุ๊บเสียชีวิตไปเลยก็มีหรือบางคนก็ค่อยๆเสียชีวิตอุดอ่ามันก็แล้วแต่ว่ามันเส้นเลือดอันนั้นมันจะอุดตันกระทันหันไหมซึ่งปัจจัยเสี่ยงเราก็ขาดการออกกำลังกายกินผักผลไม้ไม่เพียงพอ
ครับ
อ่าปล่อยให้เป็นโรคอ้วน บี เอ็ม ไอ ในร่างกายส่วนใหญ่เขาบอกโดยเฉลี่ยแล้วเกิน ยี่สิบสาม จะเสี่ยงมาก อ่าคอเลสเตอรอลตัวดีตัว เอช ดี แอล ตัวดีน้อยกว่าอ่าคือน้อยกว่า ห้าสิบ เขาบอกว่าปัจจัยเสี่ยงก็คือเธอมากกว่า ห้าสิบ เนี่ยจะป้องกันแต่น้อยกว่า สามสิบห้า จะเสี่ยงสูงมาก
ครับ
อ่าคือถ้าเกิดว่าคุณมากกว่า ห้าสิบ เนี่ยดีเลยคือป้องกันเลยนะป้องกันการเกิดโรคหัวใจ แต่แต่ถ้าเกิดน้อยกว่า สามสิบห้า เนี่ยค่อนข้างเสี่ยงสูงมากแล้ว
ครับ
อ่าอันนี้คือตัวไขมันตัวดีนะคะ แต่ไขมันตัวไม่ดีก็คือพวก แอล ดี แอล อ่า วี ดี อาร์ แอล มันมีหลายตัวค่ะพวกเอ่อพวกนั้นก็คือต้องให้มันต่ำๆซะ
ครับ
แต่ตัวดีเนี่ย เอช ดี แอล ต้องให้มันสูงๆอ่าจะมาดูคอเลสเตอรอลองค์รวมอย่างเดียวเนี่ยแปลค่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยแนะนำแล้วเขาจะแนะนำให้ดูตัวดีกับตัวไม่ดีดีกว่า
ครับ
อันนี้อันนี้เราก็ต้องรู้แล้วว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงอ่าเพื่อป้องกันที่หลอดเลือดไขไอ้หลอดเลือดหัวใจของเราเนี่ยจะไม่ให้อุดตันใช่
ไม่ให้อุดตัน ครับ
ทำไมล่ะพออายุมากขึ้นต้องเข้าสู่วัยที่มีโรคภัยไข้เจ็บมามารุมเร้าเนี่ย ก็เพราะว่าเราใช้มันมามากไงคะก็เหมือนรถยนต์เนี่ยเราใช้มามากมันก็เสื่อม แล้วร่างกายเราเนี่ยเสื่อมตอนเราสูงวัย ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้เลย นี่มันเสื่อมเนี่ยเพราะอะไรเพราะอวัยวะมันเสื่อม อวัยวะมันเสื่อมเพราะอะไรถึงเสื่อมก็เนื้อในของอวัยวะมันเสื่อมนะคะไอ้เนื้อในของมันก็คือเซลล์ของมันเซลล์เซลล์คือมันเป็นมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเป็นเนื้อเล็กๆเป็นเนื้อมารวมเป็นเนื้อเยื่อแล้วเนื้อเยื่อเยอะๆก็มารวมเป็นอวัยวะ แต่ละอวัยวะเนี่ยก็มีหน้าที่ของเขาอย่างปอดนี่ก็ฟอกเลือดฟอกโลหิต หัวใจก็บีบเลือดไปเลี้ยงร่างกายนะคะ ไตก็ขับของเสียออกจากร่างกายตับอ่อนก็สร้างอินซูลินทำให้มีร่างกายเอ่อร่างกายมีอินซูลินเพียงพอ เราก็ไม่เราก็ไม่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ตับก็มีหน้าที่เอ่อมีมีหน้าที่ขจัดสารพิษ มีหน้าที่หลายอย่างนะคะ แต่ละอวัยวะสมองนะคะส่วนที่เป็นความจำเป็นเชาวปัญญาไหวพริบ สั่งให้เดินสั่งให้นั่งให้พูดให้ไม่พูด นะคะให้ตาก็ให้เห็นไม่เห็นหูให้ฟัง หูตึงหูไม่ตึงเนี่ยนะคะก็ มันเป็นอวัยวะที่ถ้าเนื้อในของมันแต่ละเนื้อในเนี่ยที่เรียกว่าเซลล์มันแข็งแรงแล้วเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ของมันแล้วผสมผสานกันทั้งร่างกายและกลายเป็นคนที่สุขภาพดีแข็งแรงรวมทั้งเนื้อหนังมังสาเลยก็ไม่แก่ไม่เหี่ยว แต่สวเนี่ยสูงวัยเนี่ยนะคะ มันก็ เมื่อมันเสื่อมเซลล์มันเสื่อมเนี่ย มันก็จากการทำหน้าที่ ของอวัยวะนั้นน่ะไม่สมบูรณ์แบบทีนี้ถ้าไม่สมบูรณ์มากๆเข้า มันก็เป็นโรค โรคหัวใจโรคไตโรคตับล้วนแล้วแต่เนื้อในมันเนี่ยเสื่อมทั้งนั้นบางคนเข้าใจผิดคิดว่า ทั่วไปแล้วจะไปหาแพทย์ก็แต่เมื่อเราป่วย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราซ่อมแซมตอนที่เรายังแข็งแรงอย่าให้มันมันอ่อนแอลงไปแล้วค่อยมาซ่อม การมีชีวิตอยู่เนี่ย มันอยู่ได้หลายแบบนะคะ อยู่อย่างแบบแข็งแรงไม่ต้องพึ่งพาใคร จะนึกอยากไปเที่ยวไหนเที่ยวนึกอยากทานอะไรได้ทานทานได้หมดนะคะก็มีชีวิตอยู่ที่น่าอยู่ กับ ที่ไปไหนก็ไม่ได้ ช่วยตัวเองก็ไม่ได้ ต้องคอยพึ่งพา พึ่งพาคนอื่นก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วนะคะ มันจะไม่ได้ดังใจเราหรอกค่ะ ต่อให้ลูกแท้ๆของเราหลานแท้ๆของเราก็เถอะนะคะ มันไม่มีใครหรอกที่มานั่งบริการเราตลอดเวลาขยับได้ขยับหน่อยก็ต้องเรียกเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าอยู่เลย ถ้าชีวิตคุณภาพชีวิตที่เป็นอย่างนั้น เราวิธีป้องกันมีไหมมีค่ะ ก็เราบำรุงของเรามีแข็งแรงเข้าไว้นะคะ
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัย การดูแลสุขภาพให้ถูกโรคและตรงจุด คือสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะการดูแลเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอ ใครที่สนใจดูแลร่างกายด้วยแนวทางเซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในปัญหาสุขภาพด้านต่างๆ อาทิ โรคมะเร็ง โรคไต โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง ภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง เอส แอล อี โรคอัมพฤกษ์อัมพาต โรคกระดูกเสื่อม รูมาตอยด์ พาร์กินสัน กล้ามเนื้ออ่อนแรง ก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก ห้า ศูนย์ เก้า หก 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 ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ถึง เก้า ค่ะ